สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะแหม่มที่ปรึกษาการขายโชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มอยู่กับ Revo Rocco นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ ตัวสีแดง Emotional Red นะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,146,000 บาทนะคะ เห็นแกร่งดุดันแบบนี้นะคะ อุปกรณ์เขาจัดเต็มจัดหนักมาให้นะคะ แล้วก็พร้อมในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ มีเข้ามาแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้ราคาต่างกับตัว High นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น 2.8 High เพียง 64,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าสนใจและอยากชมบ้างแล้วนะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแบมจะพาไปชมนะคะสำหรับตัวอุปโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็มีในช่วงของท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้าติดตามไว้ด้วยละกัน เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาเริ่มจากที่สีกันเลยดีกว่า ที่เห็นอยู่จะเป็นสีแดงนะคะ รุ่นนี้นะคะ Rocco จะมีด้วยกัน4สีค่ะ มีสีขาวสีดำนะคะ และสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลอมเขียวนะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นของตัวสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ ราคาจะเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า bi-beam นะคะ LED นะคะ จะเป็นแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าตัวไฟตัดหมอกมีให้มาแบบนี้นะคะ โลโก้แก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะคะ กล้อง 360 นะคะ เดี๋ยวมาเชิญด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของตัวล้อค่ะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยนะคะ ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นลายสปอร์ตเฉพาะ Rocco นะคะ จะมีเฉพาะ Rocco ที่เป็นลายแบบนี้มาให้นะคะ โอเคค่ะ ด้านนี้นะคะก็ตัดกับตัว หูกระจกข้างก็จะเป็นสีดำขอโทษทีนะคะ จะสีดำแบบนี้เลยนะคะ จะเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นกล้อง 360 เนาะ เดี๋ยวพามาดูภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากภายในกันเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะในเรื่องของออปชันในเรื่องของด้านระบบความปลอดภัยนะคะ ตัว Rocco นะคะ เรามีเพิ่มในเรื่องของระบบ Safety Sense มาให้ Safety Sense ก็จะมีในส่วนของเรื่องของตัว Pre-Collision System ก็คือการ เตือนก่อนการชนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัว Cruise Control แบบ Dynamic Cruise Control นะคะ แล้วก็มีการเตือน Lane Departure Alert ด้วยนะคะสำหรับหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นแสงสีฟ้านะคะ TFT นะคะ แสดงความคมชัดชัดเจนนะคะ จะลักษณะแบบนี้เลย ถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10.25 นิ้วนะคะ ตัวทัชสกรีนตัวนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนนะคะแวะไปด้านบนนิดนึง ด้านบนก็จะเป็นกระจก EC Mirror นะคะกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็มีให้มาเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างลงมานิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็น Dual Zone นะคะ ก็แยกอิสระทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้ระหว่างผู้โดยสารด้านข้าง แล้วก็ด้านคนขับนะคะ ก็สามารถปรับแยกได้ค่ะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นระบบของตัว Wireless Charger นะคะ ตัวนี้เราก็มีบอกรับมาให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะเรื่องของระบบเบาะนะคะ ด้านข้างผู้โดยสารนะคะ จะเป็นแบบปรับมือนะคะ แต่ด้านผู้แอบคนขับนะคะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะก็จะเป็นโทนดำนะคะ ในส่วนของตัวด้านตอนหลังเนี่ยแอร์ก็จะมีให้ 2 ช่องแบบนี้นะคะ มีแอร์ตอนหลังให้พร้อมพอร์ตนะคะ USB-C นะคะ มีรองรับมาให้เช่นเดียวกันค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์พิเศษสำหรับตัวรุ่น Rocco นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ Rocco นะคะ ติดมาให้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัว sport bar นะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะแบบ LED นะคะ ตัวนี้ก็มีเข้ามาให้นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ผ่อนแรงฝาท้ายนะคะ แบบอย่างเงี้ยยกแบบสบายๆเลย ผู้หญิงแบบนี้แรงน้อยๆ ก็สามารถยกได้ค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะ 4 ด้านให้นะคะ ลักษณะมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าอุปกรณ์ในเรื่องของความปลอดภัยก็มีมาให้แบบครบๆกันเลยสำหรับในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะคะ พิเศษอย่างแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจจะเป็นเจ้าของ Revo Rocco คันนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนเลยนะคะ หรือลูกค้านะคะต้องการแบบผ่อนสบายๆนะคะ 72 เดือนนะคะ เพียงเดือนละ 13,370 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการประหยัดงบนะคะ ไม่อยากออกเงินดาวน์นะคะ ก็สามารถดาวน์ 0%ได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำเช่นเดียวกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจแคมเปญหรือมีการเงื่อนไขอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างให้นะคะสำหรับการสนใจที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ เงื่อนไขง่ายๆนิดเดียวค่ะ เพียงลูกค้านะคะโอนจองนะคะจำนวน 5,000 บาทเข้าบริษัทนะคะ โอนตรงเข้าบริษัทปลอดภัยไร้กังวลนะคะ จากนั้นนะคะ เรื่องของดำเนินการจัดไฟแนนซ์ค่ะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ติดต่อกับทางลูกค้าไปนะคะ ก็โทรนัดหมายลูกค้านะคะ เข้าไปเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ให้ถึงลูกค้าถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ไม่จำเป็นว่าที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้เอาที่ลูกค้าสะดวกก็สามารถดำเนินการทำสัญญาไฟแนนซ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านค่ะ ลูกค้าอยากได้รถนะคะ สามารถเลือกรับได้ค่ะว่าต้องการมารับที่โชว์รูมหรือต้องการที่บริการให้รถสไลด์นะคะ ไปส่งที่หน้าบ้านลูกค้านะคะ หรือสถานที่ที่ลูกค้าต้องการก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นค่ะเรื่องงานบริการหลังการขายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะซื้อในต่างจังหวัดนะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานนะคะ ลูกค้าสามารถนำรถของ Toyota นครธนนะคะ เข้าเช็คศูนย์บริการได้ทั่วประเทศค่ะ ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของรถ Revo 4 ประตูคันนี้ได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มก็ขอปิดท้ายกับตัว Revo Rocco ไว้เท่านี้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีแคมเปญรถอะไรนะคะ ดีๆมานำเสนอก็ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ